สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆสามารถดีขึ้นได้กว่าเมื่อวานนี้นะครับ โอ้เพื่อนๆ PROEN ราคาวิ่ง สองร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง เดือน เกิดอะไรขึ้น ผมให้ชื่อว่า The Money Game เพื่อนๆสามารถดู PROEN ได้นะครับว่าราคาเขาเป็นอย่างไรนะครับหุ้น PROEN นั้นนะครับ ราคาปิดตลาด เมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์เนี่ยราคาปิดตลาดอยู่ที่ สามบาทยี่สิบหก สตางค์นะครับ อันนี้ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ อะไรครับ ยี่สิบ ยี่สิบ กันยายนเห็นไหมครับ ราคาวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ราคาวันที่ ยี่สิบ กันยายนเนี่ย แล้วมันมีอะไรน่าสนใจครับ พวกเราย้อนไปดูราคาย้อนหลังนะครับ ราคาย้อนหลังเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะสังเกตเห็นตัวเลขว่าวันช่วงวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ราคาหุ้น PROEN เนี่ยนะครับ ลงไปต่ำสุดที่ เก้าสิบแปด สตางค์นะครับ เก้าสิบเก้า เนี่ยขึ้นไปสูงสุดที่บาทหกสตางค์นะครับ ถ้าใครนะครับเก็บได้ในราคา เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า สตางค์หรือ หนึ่ง บาทเนี่ยนะครับ มาถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ราคาหุ้น PROEN เนี่ยนะครับ ปิดอยู่ที่ สามบาทยี่สิบหก สตางค์ขึ้นไปถึง สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้า เก้าสิบเก้า สตางค์ใครได้ เก้าสิบเก้า สตางค์ก็ราคาปรับตัวขึ้นไปวิ่งขึ้นไปถึง สองร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น The Money Game ที่น่าสนใจทีเดียว มันมีรายละเอียดอะไรอยู่ข้างในเพื่อนๆพอทราบไหมครับ อันนี้ก็ฝากเป็นเครื่องหมายคำถามให้เพื่อนๆได้ติดตามสนใจหุ้นที่อยู่ในโฟกัสของเรา เผื่อเพื่อนๆจะได้มีไอเดียอะไรมานำเสนอเพื่อน มานำเสนอเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันบ้างนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้แสดงความเห็นไว้ใต้คลิปนะครับว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมหุ้น PROEN เนี่ยนะครับ ถึงเติบโตนะครับ ภายใน สอง เดือนเนี่ยถึง สองร้อยยี่สิบหกถึงสองร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราคิดจากราคาต่ำสุดนะครับ ถ้าเราคิดจากราคาเปิดตลาดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาทเนี่ย สองวันติดเลยนะครับ อันนี้ เก้าสิบเก้า สตางค์อีกนะครับ สองวันจนถึงเนี่ยนะครับ กรกฎาเนี่ย หนึ่ง บาท หนึ่ง บาท แล้วก็ เก้าสิบเก้า สตางค์อีก สองวัน ตีไว้ หนึ่ง บาทก็แล้วกันง่ายๆนะครับ เพิ่มขึ้นมาถึง สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับ